รายการคุณพระช่วยเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณพระช่วยวันนี้ต้อนรับเดือนแห่งเทศกาลวันปีใหม่ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับตำนานเรื่องราวนางสงกรานต์สตรีทั้งเจ็ดผู้อัญเชิญพระเศียรท้าวกบิลพรหมเวียนรอบจักรวาลเนื่องในวันมหาสงกรานต์ รับชมความสนุกสนานจากบทเพลงรำวงเริงสงกรานต์โดยศิลปินเพลงเอกซีซั่นสอง ฉ่อยหน้าม่านจากเหล่าสามน้ามาในตอนแอบพาแฟนเข้าบ้าน
ตัวน้องเป็นสตรี รังแต่จะมีความเสียหาย
โอ้ ยจะเสียหายอะไรกัน
ฮะ
พี่ชวนน้องนั้นละมานั่งเล่นไพ่
อ๋อเล่นไพ่
และสำหรับช่วง